ที่ศอกอะ
อ๋อปป้าหนูเนาะ
เออ
เป็นไงป้าหนูกินวาซี่ดีอยู่บ่ครับเป็นไงเนี่ย
ตอบโจทย์ตอบโจทย์ด้วย
ตอบโจทย์บ่อาขาบ่บวมแล้วบ่
<laughs> ขาย่างได้แล้ว ขาย่างได้แล้ว
โอ้ดีใจนำดีใจนำ
<laughs> ยุบขายุบหัวเข่ายุบว่ะ
บ่ฮะ
มันยุบลง เออใครอยู่
ครับ
โอ้ยยามันไหลมันปวดเนาะมันปวดไปทั่วโตเลย
ไปอยู่เนาะ เออเออมันจะปวดนะฮะถ้ากินน้ำร้อนตามมันจะดีนะให้กินน้ำร้อนตลอดมันจะดีน้ำอุ่นเออ
เออ กินน้ำห้อนตามสองแก้วโอ้โหมันไหลว่าซั่น
มันมันไล่ตามแข้งตามขาเลยจี
ตามเนื้อตามตัวเขาเนี่ยตามคอเนี่ยนะ
จูดจูดจูดเออ เออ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 
ตามคอ ปวดก็ปวดป้าก็ไปทั้งปวดปวดน่ะสู้กับมัน
ครับมันปวดเลยเลยปวดมันเป็นไข่หมดเลย <laughs> มันโคตร
อืม อืมนั่นน่ะ
เออ
ปวดป้าก็ย่างไปทั้งปวดปวดน่ะเออ
เออเออเออเบาขึ้นเรื่อยๆจี
เบาเบาขึ้นเบาขึ้นเว้ยเออ มือก็กำได้มือก็บ่ค่อยซาแล้ว
อืม
มือก็กำได้
ครับ
ตะกี้ตะกี้มันกำบ่ค่อยได้มันแข็งแล้วไข่มันบวมลมอันนี้มันมันบ่บวมลมมือก็แห้งลงนะ
อ๋อครับผมครับครับผม
มือมือแห้งลงหน้าหน้าตาก็ก็ยุบลงบ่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 อืดคือตะกี้นะบ่บวมลง
บ่บวม บ่บวมน้ำบ่อืดเนาะเออ
อืม
ขนาดขวดแรกเลยดีเนาะโอ้โหเห็นผลเร็ว
<laughs> อย่างว่าเงินออกเอาเอายาก่อนไว้ว่าเดี๋ยวบ่มีเงินซื้อยาว่า
แม่นครับ แม่นแม่น เดี๋ยว
นี่กำลังจะออกไปเก็บขวด
บ่โอ้เดี๋ยวผมไปส่งให้ประมาณสักไอ้ แปดโมงหรือบ่เกินนี่ดอก เนาะ
โอเคโอเคโอเค
ครับครับขอบคุณครับ
นี่กำลังจะออกไปเก็บขวดนี่เดี๋ยวเข้ามาสักพัก
ได้ครับขอบคุณครับ
เลาะๆซอยสองซอยหน้าบ้านนี่แหละบ่ได้ไปไกลดอก
เออครับเดี๋ยวผมโทรแจ้งก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะไป
จ้ะจ้ะจ้ะโอเคโอเค
ครับครับขอบคุณครับป้าหนูครับสวัสดีครับ
จ้ะ